Minami Hatsukawa เกิดเมื่อวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2538 ปัจจุบันอายุ 26 ปี มินามิดาว AV ขวัญใจหนุ่มๆแห่งค่าย Moodyz โดยที่ผ่านมาเจ้าตัวเป็นที่รู้จักของใครหลายคนในญี่ปุ่น และเป็นที่รักของแฟนคลับเกือบทั่วเอเชีย จากการเป็นนางเอก AV ญี่ปุ่น มินามิมีผลงานหนัง AV ออกมาให้เหล่า FC ได้รับชมกันไปแล้วนับไม่ถ้วน สำหรับจุดเริ่มต้นการพลิกบทบาทตัวเองก้าวเข้าสู่วงการหนังผู้ใหญ่ ก็ต้องย้อนไปตั้งแต่เมื่อปี 2014 ซึ่งตอนนั้นเธอกำลังเป็นนักศึกษาเรียนชั้นมหาลัย ได้มีคนรู้จักคนหนึ่งเข้ามาชักชวนแนะนำให้มินามิลองเข้าสู่วงการนี้ดู จนมาในเดือนกุมภาพันธ์ 2014 เธอได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นนักแสดง AV ของค่าย Moodyz เป็นค่ายหนัง AV ที่รวบรวมนักแสดงตัวท็อปแห่งวงการไว้คับคั่ง จากผลงานหนัง AV ระดับพรีเมียมหลายเรื่องของเธอที่ผ่าน ทำให้เธอได้กลายไปเป็นนางเอกระดับพรีเมียมหลายเรื่องของเธอที่ผ่าน ทำให้เธอได้กลายไปเป็นนางเอก AV ที่มีความฮอตมาก จนกระทั่งในปี 2015 มินามิได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล DMM R18 Adult Award 2015 Best New Actress Award อีกทั้งผลงานเปิดตัวของเธอกับค่าย Moodyz ยังได้รับรางวัล Best Work Award อีกด้วย กระแสความฮิตของเธอยังไม่หมดแค่เพียงเท่านี้ในช่วงเดือนธันวาคม 2020 เธอยังได้รับการโหวตให้อยู่ในอันดับที่ 11 จาก 100 ของนักแสดงเซ็กซี่ที่แข็งแกร่งและแอคทีฟที่สุด ซึ่งจะเป็นการจัดอันดับของ FLASH 2020